รวยเงินทองทองแก้ว ไหลมาเทมา
มารับพรแม่
ขอให้มีความสุขความเจริญ
หอมหอมยายก่อนหอมก่อน
ผู้ใดสิมาเรียนนี่ผู้ใด
อยากไปเล่นน้ำแต่บนยางถอยหน้าถอยหลังบนยืด
บาย
เออเหี่ยวแล้วขึ้นเลย
เออเออเออ
เดี๋ยวอย่าไปอีกไปอีกเออ
อย่าเราสู้หนูไปนั่งมีพี่ตัว
บ๊ายบายแล้ว น้ำน้ำไหลอยู่เด่นแมันบ่
อร่อยไหมปัง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะนี้ก็คือป้าจะมาทำกับข้าวก่อนกลับค่ะป้าจะกลับบ้านวันนี้นะคะ
วัน ป้า
หลังจากที่มาอยู่กับเราประมาณ ห้า วัน สี่ คืนค่ะกับยายก็จะกลับพร้อมด้วยนะคะโดยลุงยาจะเหมารถมารับค่ะ
ตา โดย
ตามจริงลุงยาก็มีรถอยู่นะคะ แต่ว่าลุงยาขี่มาไม่ได้ไว้อย่างนั้นแหละยอชายออกัสคือมองไม่หยุดค่ะ
จอดทิ้ง เด็ก
เห็นอะไรก็อยากกินหมดกระบะของลุงยานะคะ
คือรถ
ป้าบอกว่ามันขี่มาไม่ได้ไกลค่ะ เพราะว่ายางล้อมันไม่ดีนะคะ ขี่มามันอาจจะแบนอาจจะ พังอาจจะอะไรประมาณนี้นะก็จะลำบากนะคะ
มันคะ
ลุงยาก็เลยเหมารถมาเลยจ้าบอกทุกคนแล้วนะคะว่าป้ามาวันที่
เราเคย
ยี่สิบเจ็ด นะคะ มากับลุงมากับตากับยายกับอ้อมกับการ์ตูนนะคะมาอยู่กับเรานะคะ
แล้วก็
เราก็ทำบุญตักบาตรนะคะ ป้าก็มาช่วยงานเลยค่ะ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ตอนบ่ายนะคะ ตอนแรกแกก็บอกว่าวันที่ ยี่สิบแปด ตอนบ่ายจะกลับนะคะ แต่ว่าเด็กๆอยู่หลายวันค่ะ แล้วก็จะอยากจะอยู่กับ ครอบครัวนะคะ อยู่กับพวกหนูค่ะ อยู่กับพี่ อยู่กับน้องนะคะก็อยากจะอยู่กับลูก
ตากับยายก็อยาก
อยากอยู่กับหลานค่ะ แล้วก็หยุด หก วันด้วย ก็เลยอยู่นานๆเลยค่ะ ก็เลยให้ลุงกลับคนเดียวค่ะ ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด ก็ให้ลุงกลับคนเดียวนะคะ
แล้วก็
ค่อยให้ลุงกลับมารับใหม่ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ลุงก็กลับมารับค่ะ กลับมารับตอนเย็นนะคะ บ่ายมาลุงก็โทรศัพท์บอกเลยว่าให้ทำกับข้าวไว้ แกกำลังออกมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วแกก็จะทำเมนูแกงคั่วฟักทองใส่ไก่นะคะ
ป้าค่ะ
บ้านเราก็มีสวนนะคะ ก็ปลูกข่าปลูกผักแมงลักนะคะ ใบแมงลักป้าแกก็ไปขุดเอาข่าเองค่ะ ไปเด็ดยอดใบแมงลักมานะคะเราทำรั้วกั้นแบบนี้นะคะ
ที่
เพราะว่ากลัวไก่มันเข้ามาในบ้านค่ะ ขนาดทำรั้วไก่ยังเข้ามาได้เลย ไม่ทำแบบดูไม่ได้เลยจ้าแกก็กำลังลงมือทำกับข้าวนะคะ
ป้าแก
ก็แช่ข้าวไว้นะคะ ไว้นึ่งนะคะ แล้วแกก็จะมาล้างข่าล้าง ใบแมงลักนะคะ ล้างผักค่ะก็จะมาเตรียมวัตถุดิบนะคะมีพวกหอมแดงค่ะใส่ลงไป
ป้าแก ก็
แล้วก็พวกข่านะคะ พวกตะไคร้สมุนไพรเครื่องเทศประมาณนี้นะคะ
พวก
ใส่ลงไปเรานะคะ
บ้านค่ะ
เรียกแกงคั่วฟักทองค่ะ หรือว่าอ่อมบึกอึเด้อจ้าป้าบอกว่าบ้านป้าเรียกว่าแกงฟักทองศรีสะเกษเขาเรียกแบบนี้นะคะ
แต่ ที่
มาเรียกต่างกันได้นะคะ แต่ว่าก็เหมือนกันค่ะ รสชาติออกมาเหมือนกัน
แล้ว
ก็จะใส่พริกสดลงไป แล้วแกก็ปรุงรสนะคะ แกใส่รสดีลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ใส่พวกผงนัวอะไรนะชายออกัสคือซนมากเลยค่ะ
เด็กค่ะ
ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเป็นเด็กผู้ชายก็ซนเป็นปกติค่ะอย่างน้องก็เพิ่งจะปีกว่าด้วยค่ะ
อีก
เป็นวัยกำลังซนนะคะ มะปรางแต่ก่อนก็ซนแบบนี้เลยจ้า แล้วก็จะมาตำพริกตำอะไรให้มันเข้ากันนะคะ โขลกให้เข้ากันแล้วก็มาหั่นไก่ค่ะ
แล้ว
เป็นไก่บ้านนะคะ เป็นนี่นะคะ ไก่บ้านแต่ไม่ใช่ไก่บ้านตัวเองนะคะ ไก่บ้านที่ซื้อมาไก่เป็นชิ้นนะคะ
ก็สับ
แล้วก็จะคุ้นเคยแต่แบบทำแบบหมูใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีหมูค่ะ ก็เลยทำแบบไก่ ก็จะเป็นแกงคั่วฟักทองใส่ไก่นะคะ แต่ก่อนเราก็เคยลงคลิปทำให้ดูหลายรอบแล้วนะคะ ก็จะเป็นแกงคั่วฟักทองใส่ซี่โครงหมูใส่กระดูกหมูใส่เนื้อหมูนะคะ แต่ตอนนี้ก็แกงคั่วฟักทองใส่ไก่จ้าก็เป็นคนทำอาหารอร่อยนะคะ
ป้าแก
แล้วก็ชอบทำให้คนอื่นทานเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนพ่อจ๋านะคะ
แล้วก็
ทำเร็วด้วยค่ะ ป้าแกก็เป็นมือโปรการทำอาหารเลยนะคะ จะมาหาเราหรือเราไปหาป้าก็ทำแต่กับข้าวให้กิน
ตอนนี้
เด็กๆกำลังวุ่นวายกับขาตั้งกล้องของเรามากมาปังกับการ์ตูนเป็นไรก็ไม่รู้นะคะ
มา
ชอบแกล้งตาทั้งวันเลยค่ะ อย่าหัวเด้อสู ฉันละนายกับเด็กหน่อยซุ่มมือนี้จ้าโคนนายเลย มึงที่ละจ้ามึงมึง <laughs> กวนตาบ่หยุดเลยค่ะ กวนตาทั้งวัน แล้วก็จับกลุ่มปั่นจักรยานลากรถเล่นนะคะ และที่สำคัญชอบขี่รถไฟฟ้าด้วยค่ะ แล้วน้องออกัสก็เดินไม่หยุดเลยจ้า ทำนู่นทำนี่แล้วนะคะ
เย็น
ลุงก็มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ จะครึ่งแล้วจ้า แม่จ๋าก็ตักแกงคั่วฟักทองนะคะ หรือว่าแกงฟักทองใส่ไก่นั่นแหละค่ะ ตักไปเสิร์ฟเลยจ้า ฝีมือป้านะคะ ทำก่อนกลับค่ะ พ่อจ๋าก็เอาข้าวใส่กล่องนะคะ
นี่
จ้า เสร็จแล้วจ้า ตากับยายก็กินกับข้าวสวยนะคะ ส่วนคนอื่นก็กินข้าวเหนียว ตากับยายมาอยู่กับเราก็กินแต่ข้าวสวยค่ะ เพราะว่าอยู่นู่นแกก็กินแต่ข้าวสวย
เด็กชาย
ออกัสสร้างวีรกรรมอีกแล้วค่ะ จูงจักรยานไฟฟ้าแล้วหนึ่งปีนไปไปทั่ว ลูกไผ่กับเมืองเอาเองแล้วจ้า
นี่นะ
ทุกคนก็บอกว่าอร่อยเลยค่ะ ส่วนตาที่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ แกอยู่บ้านกฤษณาค่ะ แกก็เป็นคนที่ลุงยาเหมารถมานะคะไปกลับนะคะ
ก็
มาประมาณห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นนะคะ ก็มาถึงประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ กินข้าวเสร็จก็ออกไปประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
ออมก็นะ
นั่งกินข้าวกับตากับยายเลยค่ะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ วันนี้ทุกคนก็กินข้าวอย่างอร่อยเลยค่ะ พูดคุยกันไปนะคะ หนูก็เอาหลอดไฟ มาให้ลุงนะคะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนบ้านตากับยายนะคะ พอดีว่าหลอดไฟพังกินเสร็จแล้วเราก็จะเก็บถ้วยเก็บจานนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเตรียมเอาของฝากมาให้กันและกันค่ะ แล้วก็เตรียมบอกลานะคะ เพราะวันที่มานะคะ ป้าก็เอาของมาช่วยงานเราเยอะมากเลยค่ะ เอานู่นเอานี่มาเยอะนะคะ ป้ากลับเราก็ต้องเตรียมให้ป้ากลับด้วยจ้าของฝากนะคะ พ่อจ๋าก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เป็นเห็ดที่เราลวกไว้นึ่งไว้เข้าตู้เย็นเข้าช่องฟิตไว้นะคะทำแบบนี้เพราะมันจะอยู่ได้นานนะคะก็จะให้ป้าเอากลับเลยนะคะ
ที่ แล้ว
แล้วก็จะมีพวกน้ำยาข้าวปุ้นพวกแกงจืดอะไรนะคะ ที่แบบเยอะมากเลยค่ะ เหลือเยอะมากเข้าตู้เย็นไว้ก็ออกมาไว้ให้ป้าอุ่นกินนะคะก็แบบจะกลับแล้วจ้า
ยายก็
แม่จ๋าก็ไปขนจานขนนู่นขนนี่ขนถ้วยขนทัพพีขนช้อนให้ตากับยายนะคะ
มา
เพราะว่าอยู่บ้านแกไม่ค่อยมีถ้วยมีอะไรค่ะ มันหายให้แกกลับไปนะคะ
ก็เลยจะหมด
พอลูกหลานไปเยี่ยมไปอะไรจะได้มีจานใส่ข้าวอะไรนะคะนะคะ
นี่
เราก็แบบ กำลังแบบพูดคุยกันเม้าท์มอยตาก็คือร้องไห้เลยค่ะ
กัน
แบบบอกว่าจะกลับแล้วอยากอยู่กับลูกสาวนะคะ อยากอยู่กับแม่ก็ร้องไห้นะคะ ป้าก็เลยบอกว่าคิดฮอดลูกคิดฮอดหลานก็อยู่ติล่ะติล่ะเดี๋ยวค่อยกลับ
อยู่อีก
เดี๋ยวเสพอไปส่งเดี๋ยวจังกลับ แต่ตาก็บอกว่าจะกลับนะคะ จะกลับกับยาย แต่ก็แบบร้องไห้นะคะ
ยาย
ก็บอกนู่นบอกนี่นะคะ สอนนู่นสอนนี่ลุงก็เอานู่นเอานี่ไปขึ้นรถแล้วนะคะ
ค่ะ
เตรียมตัวที่จะกลับแล้วค่ะ
ส่วนเสื้อผ้า
อะไรก็เก็บแล้วนะคะปางนะคะ
มะ
ตอนที่ยายอยู่นะคะ ไม่คุยเลยจ้า แต่ตอนที่ยายจะกลับนะคะ มาคุยไม่หยุดเลยจ้า
นี่นะคะ
พ่อก็ไปขนเอานู่นเอานี่นะคะ มาให้ค่ะ มาเป็นของฝากก่อนกลับบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรค่ะ
และ
character ของยายนะคะ ที่ต้องพูดไม่พูดไม่ได้ค่ะ ก็คือยายชอบเคี้ยวหมากมาก ยายก็คือเคี้ยวหมากไม่หยุดเลยจ้า
ก็จะ
เห็นกระตานะคะ หรือว่าตะกร้าใส่หมากนะคะ แกถือไปด้วย
นี่นะคะ
แม่จ๋าก็ให้เงินยายกับตานะคะ แล้วก็ไหว้ขอพรตากับยายบอกลาตากับยายค่ะ ตาก็คือน้ำตาซึมร้องไห้นะคะ ทุกครั้งเลยค่ะ มาทีไรไปหาทีไรก็ร้องไห้นะคะ คิดถึงเวลาจะก็บอกลากันนะคะ
ทุกคนกลับ
เตรียมที่จะไปส่งกันแล้วค่ะ เราก็บายบายไว้แล้วนะคะ
ตอนนี้
ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ จะสองทุ่มแล้วค่ะ เราจำเวลาซะด้วยออกัสถึงจะซนถึงจะดื้อถึงจะสร้างวีรกรรมแต่ก็น่ารักนะคะ
เด็กชาย
นี่จ้า แล้วก็มาบายบายด้วยนะคะการ์ตูนก็จะกลับแล้วค่ะ
และ
ออกัสก็บายบายนะคะ แม่ก็บอกว่าออกัสบ่คิดฮอดยายบ่แล้วบัดนี้ไผสิกวนไผสิจั่งซี้จั่งซั้นมาค่ะ แล้วก็จะเดินไปส่งตากับยายส่งลุงกับป้าอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ขึ้นรถค่ะ
นี่นะ
ตาก็เดินไปร้องไห้ไปป้าก็ย้ำนะคะ ว่าก็อยู่ต่อสิเดี๋ยวค่อยไปส่งแต่ตาก็จะกลับนะคะ แต่ตัวเองก็ร้องไห้นี่ละค่ะ
นะ
เดี๋ยวเราจะไปหาใหม่นะ ไม่งั้นก็มาหาเรานะคะ เราก็ไปไปมามาหากันอยู่ตลอดนะคะลุงยาก็จะกลับแล้วค่ะ
นี่นะคะ
แล้วก็เกี่ยงกันเรื่องที่นั่งเยอะนะคะ ก็แบบคนมันมาเยอะนะคะ มันก็เป็นรถนะคะ มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ ก็แคบๆค่ะ ก็แบบลุงก็เกือบจะไม่ได้กลับแล้วค่ะ เกือบจะขึ้นไม่ได้ให้ลุงไปนั่งหลังก็คงไม่ได้นะคะ
แล้วจะ
จะไปนั่งคนเดียวตอนกลางคืนก็ไม่ได้
แล้วก็
พยายามจัดที่นั่งนะคะ ให้มันครบคนนะคะ กว่าจะขึ้นได้ก็คือยัดค่ะ ยัดเป็นปลากระป๋อง
หยอก
ยายกับการ์ตูนก็จะนั่งหน้านะคะ นั่งหน้าด้วยกันค่ะ เพราะตัวใหญ่กว่าเพื่อน ส่วนคนอื่นก็จะนั่งเบาะหลังนะคะ นั่งเบาะหลังจ้าคนจะกลับแล้วนะคะ
ทุกคน
บอกลากันเลยจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกใหม่นะคะก็ชวนบอกว่าปิดเทอมไปอยู่กับป้านะ
คะ
ไปหาป้านะ ป้าจะพาทำนู่นทำนี่นะคะ ป้าก็คือใจดีมากเลยค่ะ ยายก็คือโทรมาหาเราประจำเลยค่ะ
บาย
เจอกันใหม่